ก็สวัสดีเจ้ามนุษย์ที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผม MiesniperTV นะครับ มาพบกันในเกม Rov นะครับ วันนี้เราจะมาทำการ สุ่มนะครับ สุ่มอะไรเอ่ย เดี๋ยวไปดูในคลิปกันเลยอ่ะ อันนี้มีคูปองที่ต้องเติมเข้าไปนะครับอ่าไปก่อนเลยครับ อ่าเติม เก้าสิบเก้า คูปองนะครับ น่าจะคุ้มนะอ่ะไปแล้วครับ เก้าสิบเก้า บาทนะครับ ได้หนึ่งร้อยแปดคูปองเนาะอ่ะจัดไปอีกครับ เก้าสิบเก้า บาทนะครับอ่า ตอนนี้ เติมไป สองร้อย นะครับอ่ามาสุ่มที่ กระดานนะครับอ่าเป็นกระดานสุ่มนะครับของอเลเตอร์นะ อ่า เนี่ยครับเราจะทำการสุ่มด้วยการ รอจังหวะนะครับรอจังหวะของ skin เนาะอ่ะ โอ้โห ไม่ได้เรื่องเลยครับตอนนี้โอ้โหกดรัวๆโอ้โห สุดจัดประหลัดบอกครับตอนนี้ อ่ะตอนนี้มี skin ของ อ่า ทอนนะครับมา โอ้โหไม่ได้ครับ skin ทอน เราเห็นไหมที่มันเขียนว่าการันตีจำนวนกี่ครั้งอ่าเอลอนดอร์มาครับ ห้าสิบคูปองเนาะก็โอเคอยู่นะครับอ่า เราต้องรอจังหวะดีๆนะครับโอ้โหดูดิไม่ได้ละทอน อยากได้ทอนอ่ะ มา ทอน โอ้โหไม่ทอนนะ คือเราต้องดูจังหวะดีๆนะครับให้ตัวเลขมันลดลงเรื่อยๆนะครับอ่า แล้วเราถึงค่อยกดสุ่มนะครับ อืม อ่ะลองอีกรอบนึงซินเทียโอ้โหไม่ได้ครับหมดก่อนเนาะ มาลองเข้าใหม่กันแล้วกันครับคือ สุ่มกันแบบโอ้โห หมดคูปองแล้วอ่ะเหลือสามสิบเจ็ด อันเติมอีกก็ได้ครับ จัดไปอีก อ่าสัก เก้าร้อยดีไหมสักห้าร้อย ไปครับ จัดไปอีก โอ้ มา โอ้โหมันเลื่อนช้า อืมเดี๋ยวดูก่อนครับกะจังหวะก่อนคือ skin อ่ะทอนมาครับ โอ้โหไม่ได้ครับทอน ทอนโอ้โหทอนไม่ได้ครับ ทอน โอ้โหทอนไม่ได้ครับโอ้โห คือมันลดลงขนาดนั้นยังไม่ได้นะ มา นาคอสก็ได้ปะ เออ นาคอสห้าคูปอง โอ้โห อยากจะบ้าตาย นาคอสห้าคูปอง เฮ้ย นาคอสห้าคูปอง skin เอ ซี โอ้โห ไม่ได้ครับ โอ้โห เกลือมาก มา ดูสิ จะได้ไม่ได้ โห ได้ซินิเทียครับ เจ็ดร้อยกว่าคูปอง ตอนนี้สุ่มไปแค่ห้าสิบ คูปองอ่ะ เออ ซินิเทียได้มาครับ อ่ะ ตอนนี้ได้สาม skin แล้ว อืม มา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  รับของรางวัลก่อน นี่ไงล่ะ นาคอสครับ ห้าสิบคูปอง <laughs> โอ้โห ยังเฟี้ยวอ่ะ นาคอสห้าสิบคูปองอ่ะ เออ กระดาษกิจกรรมนี้มันคุ้มนะ มา เอาตัวอะไรครับตอนนี้ อ่า ได้ทอนแล้ว เออ ได้ทอนสักทีฮะ นี่ไงล่ะ ได้ทอนมาตัวหนึ่งแล้วครับ อ่า ไม่มีตัวไหนที่จะเลือกได้เลย อ่ะ คิดแน็กแล้วกัน เดี๋ยวรอจังหวะนะครับ เราจะกดคลิกแน็กนะครับ มา สี่สิบละ สามเก้า ยี่สิบ กด เออ โห ให้มันได้อย่างงี้สิวะ ได้สอง skin แล้วครับ อ่า เป็นไงล่ะ ไปครับ รับของรางวัล นี่ คลิแน็ก เออ ไม่เกลือนะครับ ไม่เกลือนะ คลิปนี้นะ ได้ประมาณ สี่ห้า skin นะครับ คลิปนี้นะครับ ก็คลิปนี้นะครับ หมดประมาณนะครับ เก้าร้อย คูปองเนาะ เก้าร้อย คูปองได้ ห้า สี่หรือห้า skin แหละครับ ก็มี อ่ะ เดี๋ยวเราเอาเพชรที่เราสุ่มได้มาเปิดหน้า rune นะครับ ตอนนี้ผมมี ยี่สิบแปด หน้าแล้วครับ อ่ะ เดี๋ยว ซื้อ rune ครับ ติดตั้ง rune ก่อน อ่า ติดตั้งมั่วไปก่อนเนาะ เอาเป็นเซตของยอนกันแล้วกันครับ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเลื่อนหาก่อน ตัวละคร เดี๋ยวเลือกตัวก่อน น่าจะต้องเอายอนแหละครับ เพราะว่า ไม่มีตัวไหนแล้วที่ผมเล่นน่ะ อ่า อ่ะ เลือกเป็นเซตยอนนะครับ ก็มี Awake Spirit Dragon Claw นะครับ นี่ไปดูเซตอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเลย อ่า rune อันดับหนึ่งของเซิร์ฟ ไปครับ ติดตั้ง อ่ะ เลื่อนมาล่างสุดเนาะ โอเค rune เรามี ยี่สิบเก้า หน้าแล้วนะครับ เหลืออีกอันเดียวนะครับ เราจะครบ สามสิบ เนาะ ก็ ประมาณนี้นะ วันนี้ก็รับ skin นะครับ ก็มี นาคอสนะครับ ที่ ห้า คูปองนะครับ อ่ะ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น อ่า เอเลนดอร์นะครับ โอเค สอง skin ละ เอเลนดอร์ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นทรอนนะครับ เป็น carry นะครับ ก็เป็นตัวที่สามนะครับ นี่เป็นไงล่ะ skin legend เลยนะ เจ็ดร้อยกว่าคูปองมั้งเนี่ย อ่ะ ไปครับ skin ที่สี่นะครับ เป็นของคริแน็กนะครับ ไอ้ด้วงของเรานั่นเองฮะ อ่ะ โอเค แล้วก็ skin ที่ห้านะครับ ก็เป็นซินเนเทรียนะครับ นี่กดซินเนเทรียก่อน อ่ะ โอเค ซินเนเทรียนะครับ ก็คือได้ ห้า skin จำนวน เก้าร้อย คูปองอะครับเพื่อนๆ คือไม่สุ่มตอนนี้จะไปสุ่มตอนไหนแล้วครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ มาดูหลักการแนะนำการสุ่มนะครับ ของกระดานนี้นะ ใครอยากได้ skin ก็ เข้ามาตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวีดัสสวัสดีครับ